สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ
คุณเชื่อไหมว่า นักเตะคนสำคัญของเชลซีกำลังมีชื่อพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใช่ครับ โคล พาล์มเมอร์ นี่คือดีลในฝันของผีแดง หรือฝันร้ายของแฟนสิงห์บลู ขณะเดียวกัน คาร์ราเกอร์ก็ออกโรงวิจารณ์แรงถึงเชลซี และชื่อของเลียมโรเซเนียร์กำลังถูกตั้งคำถามหนักที่สุดตอนนี้ ทั้งหมดในคลิปนี้ไปรับชมกันครับ
วันนี้มีข่าวใหญ่ที่ทำเอาโซเชียลแทบแตก เมื่อกระแสข่าวลือการย้ายทีมของโคล พาล์มเมอร์ซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเชลซี ถูกโยงเข้ากับคู่อริร่วมลีกอย่าง Manchester United หลังจากที่พลพรรคปีศาจแดงเพิ่งคว้าชัยชนะมาได้ ความมั่นใจของเหล่าสาวก Red Devils ก็พุ่งทะยาน จนถึงขั้นเชื่อว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า พวกเขาอาจจะได้เห็นพาล์มเมอร์สวมเสื้อสีแดงของตนเอง ลงวาดลวดลายในโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่มันจะเป็นไปได้จริงแค่ไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ต้องยอมรับครับว่าฤดูกาลนี้ไม่ใช่ปีที่สวยงามนักสำหรับโคล พาล์มเมอร์ หากเทียบกับมาตรฐานที่เขาทำไว้สูงลิ่ว อาการบาดเจ็บรบกวนเขามาตลอดทั้งซีซั่น ล่าสุดเจ้าตัวก็เพิ่งพลาดเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่พบกับปาฟอสไปเพราะปัญหาความฟิต และการลงสนามแบบติดๆขัดๆนี้เองทำให้เขายิงไปได้เพียง 5 ประตูเท่านั้นในทุกรายการ แม้แต่เลียมโรเซเนียยังออกมากล่าวชื่นชมในคุณภาพที่พาล์มเมอร์มอบให้กับทีมทุกครั้งที่ลงสนาม แต่ดูเหมือนว่าใจของนักเตะอาจจะเป็นประเด็นครับ เพราะมีรายงานหลุดออกมาว่าพาล์มเมอร์เริ่มจะไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตในลอนดอนซะแล้ว จุดนี้เองครับที่ทำให้แฟนบอล Manchester United เริ่มมีความหวัง พวกเขาพยายามเชื่อมโยงภาพในอดีต ที่พาล์มเมอร์เคยใส่เสื้อแมนยูไนเต็ดตอนเป็นเด็ก มาเป็นเหตุผลว่าหัวใจของเขาคือสีแดง แต่ช้าก่อนครับแฟนผี เบนเจคอบส์ผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายทีมชื่อดัง ได้ออกมาเบรกความร้อนแรงนี้ผ่านทาง The United Stand โดยระบุว่าข่าวลือนี้แทบไม่มีมูลความจริงเลยครับ เจคอบส์ยืนยันว่าเขายังไม่เคยได้ยินว่าแมนยูไนเต็ดพยายามจะดีลนี้อย่างจริงจัง และที่สำคัญเชลซีไม่มีทางขายสมบัติล้ำค่าชิ้นนี้ออกจากทีมแน่นอน นอกจากนี้แมนยูไนเต็ดเพิ่งจะปิดดีลตัวรุกอย่างเอ็มเบโมและคุนย่าไปด้วยเงินมหาศาล การจะทุ่มเงินซื้อนักเตะเพิ่มอีกเป็นโหลในตลาดรอบนี้ ดูจะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เกินไปหน่อยครับ ความน่าสนใจยังไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะยังมีตัวแปรสำคัญอย่างเอนโซ มาเรสกาที่ตอนนี้ถูกยกให้เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะไปสืบทอดอำนาจต่อจากเป๊ป กวาดิโอลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้หากเป๊ปตัดสินใจวางมือ ซึ่งมีกระแสข่าวลือซ้อนข่าวลือว่าพาเมอร์อาจจะอยากย้ายกลับไปยังถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเพื่อร่วมงานกับมาเรสกาอีกครั้ง มากกว่าจะย้ายไปฝั่งสีแดงของเมืองแมนเชสเตอร์ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ท็อดโบลี่และบอร์ดบริหารเชลซี ก็ได้เดินหมากเด็ดไว้แล้ว ด้วยการจับพาเมอร์เซ็นสัญญายาวถึง 7 ปี นั่นหมายความว่าใครก็ตามที่อยากได้ตัวเข้าไป ต้องพร้อมทุ่มเงินมหาศาลชนิดทำลายสถิติโลกเท่านั้นครับ บทสรุปของเรื่องนี้ แม้ใจของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอยากได้แค่ไหน หรือความสุขของพาเมอร์ในลอนดอนจะมีปัญหาจริงหรือไม่ แต่ด้วยสัญญาระยะยาวและท่าทีของเชลซี ดีลนี้ยังคงเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ในสายตาของผู้เชี่ยวชาญครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าด้วยสถานการณ์ที่พาเมอร์มีสัญญากับเชลซีอีกยาวนานถึง 7 ปี หากแมนยูไนเต็ดต้องการตัวเขาจริงๆ พวกเขาควรจะทุ่มเงินมหาศาลในระดับทำลายสถิติพรีเมียร์ลีกเพื่อให้ได้ตัวนักเตะรายนี้มา หรือควรเอาเงินจำนวนนั้นไปเสริมทัพในตำแหน่งอื่นที่เร่งด่วนกว่ากันแน่ครับ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ
ท่ามกลางบรรยากาศการเปลี่ยนแปลงที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นาทีนี้ไม่มีประเด็นไหนร้อนแรงไปกว่าทิศทางของทีม ภายใต้กุนซือคนใหม่ เลียมโรเซเนีย แม้ว่าผลงานในสนามจะดูเหมือนไปได้สวย ด้วยสถิติชนะ 3 จาก 4 นัดหลังสุด แต่ลึกลงไปในความรู้สึกของแฟนบอลเดอะบลูกลับมีรอยร้าวบางอย่างที่ยังไม่จางหาย โดยเฉพาะปมการแยกทางกับเอนโซ มาเรสกากุนซือผู้พาทีมประสบความสำเร็จมากมาย แต่ดูเหมือนจะจบไม่สวยในสายตาแฟนๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เกิดอะไรขึ้นกับฟอร์มการเล่นที่แฟนบอลถึงขั้นเดินออกจากสนาม และการมาของโรเซเนียกำลังปลดล็อกมาโลกุสโต ให้กลายเป็นเครื่องจักรในแนวรับและแนวรุกได้อย่างไร เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ล่าสุดครับ แม้ตัวเลขชัยชนะ 3 จาก 4 นัดจะดูหรูหรา แต่นัดล่าสุดที่ชนะปาฟอสในทั่วยุโรป กลับทิ้งคำถามไว้มากมาย ภาพที่แฟนบอลบางส่วนลุกออกจากสนามในนาทีที่ 75 ทั้งที่ทีมกำลังนำอยู่ คือสัญญาณเตือนครับ ว่าฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นยังไม่กลับมา เกมวันนั้นมันช่างอึกอัดและยากลำบากกว่าที่ควรจะเป็นมาก แต่นั่นแหละครับ เราต้องไม่ลืมว่าโรเซเนียเพิ่งเข้ามา เขากำลังพยายามติดตั้งระบบฟุตบอลเกมรุกที่เร้าใจ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่จะเสกได้ในชั่วข้ามคืน แต่ที่น่าสนใจคือกระแสในหมู่แฟนบอลครับ หลายคนยังคงตั้งคำถามถึงบอร์ดบริหาร ว่าทำไมเอนโซ มาเรสกาถึงไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเหมาะสม ทั้งที่เขาวางรากฐานแห่งความสำเร็จไว้ให้ทีมอย่างมหาศาล ความคิดถึงมาเรสกายังคงวนเวียนอยู่ในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์แม้ว่าตอนนี้จะเป็นยุคของโรเซเนียแล้วก็ตาม
จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในเกมกับปาฟอส คือการกลับมาของมาโลกุสโตครับ หลังจากหายไปจากอาการบาดเจ็บถึง 3 นัด การกลับมาครั้งนี้กุสโตทำให้เราเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ระหว่างระบบมาเรสกากับระบบโรเซเนีย กุสโตให้สัมภาษณ์กับ Haters TV แบบตรงไปตรงมาครับ ว่าโรเซเนียสั่งให้เขาเล่นอย่างอิสระมากขึ้น ไม่ว่าจะหุบเข้าในพื้นที่แคบๆ หรือกระชากออกริมเส้น เขาไม่ต้องถูกตีกรอบเหมือนแต่ก่อน ลองย้อนกลับไปยุคมาเรสกาครับ กุสโตมักจะถูกสั่งให้เล่นเป็น inverted fullback ขยับเข้าไปเป็นกองหลังตัวรับ ซึ่งนั่นทำให้ความเร็วและสัญชาตญาณการเติมเกมรุกของเขา ถูกจำกัดอยู่แค่การจ่ายบอลสั้นๆ ไปด้านข้าง แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ ภายใต้การคุมทีมของโรเซเนีย กุสโตได้บทบาท free role ที่สอดคล้องกับธรรมชาติของเขามากกว่าเดิม เราได้เห็นการเปลี่ยนจังหวะจากช้าเป็นเร็ว การกล้าเลี้ยงกินตัว และประสิทธิภาพการโจมตีที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่คือการปลดพันธนาการแบ็คขวาจอมบุกรายนี้อย่างแท้จริง สรุปแล้วเชลซีในยุคโรเซเนียกำลังอยู่ในช่วงรื้อแล้วสร้างใหม่ครับ แม้ความสวยงามของเกมจะยังไม่สมบูรณ์แบบ และแฟนบอลบางส่วนยังคงเสียดายฝีมือของมาเรสกา แต่การได้เห็นนักเตะอย่างมาโลกุสโต กลับมาโลดแล่นด้วยความมั่นใจและอิสระแบบนี้ ก็นับเป็นสัญญาณที่ดีว่า ฟุตบอลเกมรุกที่โรเซเนียก็อาจจะอยู่ไม่ไกลเกินไปหลังจากนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เห็นด้วยไหมครับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ระหว่างระบบของมาเรสกาที่เน้นระเบียบวินัยและการคุมเกม กับระบบของโรเซเนีย ที่มอบอิสระให้นักเตะได้ระเบิดศักยภาพเฉพาะตัว คุณคิดว่าแนวทางไหน คือคำตอบที่แท้จริง ที่จะพาเชลซีกลับสู่ความยิ่งใหญ่ได้เสถียรกว่ากันครับ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ
4 เกม 3 ชัยชนะ และความกดดันที่ถาโถมเข้าใส่ตั้งแต่วันแรก เลียม โรเซเนีย กุนซือคนใหม่ของเชลซีกำลังกลายเป็นจุดศูนย์กลางของสปอตไลท์ในพรีเมียร์ลีก ไม่ใช่แค่เพราะผลการแข่งขันในสนามที่ดูดีเกินคาด แต่เป็นเพราะบุคลิกของเขาที่กำลังถูกตั้งคำถามว่า นี่คือความมั่นใจที่แท้จริง หรือเป็นเพียงแค่การแสดงละคร เพื่อคุมเหล่านักเตะอีโก้สูงในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์กันแน่ วันนี้เราจะไปเจาะลึกบทวิจารณ์ร้อนแรงจาก Jamie Carragher ที่มองว่าโรเซเนียกำลังมั่นใจเกินเบอร์ไปหรือเปล่า เรามาดูสถิติกันหน่อยครับ 4 เกมแรกภายใต้การคุมทีมของอดีตกุนซือฮัลซิตี้และสตราสบูร์กคนนี้ เขาพาทีมเก็บชัยชนะได้ถึง 3 นัด ทั้งในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีก แม้ว่าการเอาชนะทีมอย่างปาฟอส จะไม่ได้ดูหวือหวาจนแฟนบอลต้องร้องว้าว แต่อย่างน้อยมันคือการเริ่มต้นที่มั่นคง ส่วนความพ่ายแพ้เพียงนัดเดียว คือการปราชัยต่ออาร์เซนอลในศึก EFL ครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นบททดสอบที่โหดหินสำหรับมือใหม่ในถิ่นลอนดอนตะวันตก แต่สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติกครับ เพราะตัวตนของโรเซเนียในการให้สัมภาษณ์ และการแถลงข่าวนั้น ดูนิ่งและทรงพลัง เกินกว่าที่หลายคนคาดคิด
ในฐานะผู้จัดการทีมชาวอังกฤษที่ได้รับโอกาสทองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพการงาน เขาวางตัวราวกับเป็นผู้เชี่ยวชาญที่คุมสถานการณ์ได้อยู่หมัด ทว่าบุคลิกที่ดูสมบูรณ์แบบนี้เอง ที่ไปสะกิดใจกูรูชื่อดังอย่าง Jamie Carragher เข้าอย่างจัง เจมี่คาร่าได้เปิดใจผ่านรายการ DOO Lab แบบไม่อ้อมค้อมครับ เขาบอกว่า ทู่เอ้ย เขาดูเหมือนคนที่รู้ไปหมดทุกเรื่อง คาร่ามองว่าด้วยประสบการณ์การเป็นโค้ชที่ยังมีไม่มากนัก แต่โรเซเนียกลับแสดงท่าทีที่มั่นใจจนเกินเหตุ เขาตั้งข้อสังเกตว่า หรือนี่จะเป็นเพียงการสวมหน้ากาก เพื่อเข้าไปสยบอีโก้ของเหล่านักเตะระดับโลกในห้องแต่งตัวเชลซีกันแน่ นอกจากเรื่องบุคลิกแล้ว คาราเกอร์ยังตั้งคำถามถึงแท็กติกแปลกๆ อย่างการส่งเวสลีย์โฟฟาน่าไปประกบตายมาตินโอเดกาดซึ่งเขาบอกว่าไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้มาก่อน และไม่เชื่อว่ามันจะเป็นกลยุทธ์ที่ยั่งยืนได้ในระยะยาว พร้อมทิ้งท้ายคำทำนายสุดแสบว่า เชลซีไม่มีทางคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แน่นอน ตราบใดที่โรเซเนียยังคุมทีมอยู่ แน่นอนครับว่านี่เพิ่งผ่านไปเพียง 2 สัปดาห์เท่านั้น การตัดสินว่าใครจะร่วงหรือจะรุ่งอาจจะเร็วเกินไป และเราก็ต้องไม่ลืมว่าคาราเกอร์เองก็มีประวัติไม้เบื่อไม้เมากับสโมสรเชลซีมาอย่างยาวนาน โรเซเนียอาจจะต้องการเวลาในการปรับตัว และพิสูจน์ว่าความมั่นใจที่เขาแสดงออกมานั้น มันคือของจริง หรือเป็นเพียงแค่กลยุทธ์ทางจิตวิทยา เพื่อเอาตัวรอดในถิ่นสิงห์บลู แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าความมั่นใจของเลียมโรเซเนีย คือบุคลิกผู้นำที่เชลซีกำลังตามหา หรือเป็นเพียงแค่การแสดง เพื่อปกปิดความประมาทตามที่คาราเกอร์วิจารณ์ คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สุดท้ายแล้ว เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ ว่าเลียมโรเซเนียจะเป็นของจริง หรือจะเป็นเพียงทางผ่านในหน้าประวัติศาสตร์ของสิงโตน้ำเงินเชลซี แต่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร พวกเราจะเกาะติดสถานการณ์ และนำมาอัปเดตให้คุณได้รู้ก่อนใครแน่นอน หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และกดแชร์ส่งต่อคอนเทนต์นี้ไปให้เพื่อนๆชาวสิงห์บลูส์ได้ร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญในโลกฟุตบอล และถ้าใครอยากสนับสนุนเราให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สามารถกดปุ่มจอยหรือสมัครสมาชิก เพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับช่องของเราได้เลยครับ วันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ